เริ่ม ศูนย์ศูนย์
สกอร์เริ่มแล้วนะครับน้องบอลเป็นฝ่ายส่งลูกก่อนนะครับศูนย์ศูนย์นะครับเอาเจ้าหนึ่งยังได้นะครับ ลูกนี้ยังไงโอ้โหเอาโดนเกี่ยวนะครับไม่ขึ้นนะครับลูกนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห เด้อ
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ มาดูเจ้าหนึ่งตัดขวามาเอายังไง ทำโทษหรือเปล่าเจ้าหนึ่งลากมาลูกนี้เป็นแต้มหรือเปล่าเรียบร้อยเสีย
เสีย พุทธไทย
โดนตะข่ายนะครับเจ้าหนึ่งโดนตะข่ายนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ศูนย์ศูนย์ครับ ออกนะครับลูกนี้
ออกเปลี่ยนส่งศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับโอ้โหตัดสายออกไปอีกแล้วนะครับ
เปลี่ยนส่งครับศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ครับ <coughs> ขอบคุณครับ <coughs> ลูกออกนะครับ ศูนย์ศูนย์ครับ มาดูโอ้โหเจ้าหนึ่งเสิร์ฟเป็นแต้มเลยนะครับสำหรับลูกแรกนะครับ
ไม่ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟเจ้าหนึ่งมาแล้วนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งออกนะครับลูกนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
จะได้เห็นขาเจ้าบอลน้อยเวลาเสิร์ฟ นิดนึงเอ้ายังอยู่นะครับเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ เตะโอ้ย เจ้าหนึ่งลากเตะนะครับโอ้สุดยอดนะครับนึกว่าจะมาในแนวหัวนะครับ มีเตะด้วยนะครับตรงนี้นะครับเจ้าหนึ่ง ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหตัดความมาเจ้าบอลไว้ยังไง ยังได้ลูกนี้เรียบร้อย เรียบร้อยไม่ต้องเกี่ยวนะครับ
เปลี่ยนส่ง
มาฮะ
นะครับลูกทำนะครับความถึกความอึดความทนนะครับน่าจะอยู่กับน้องบอลนะครับ
ขอนแก่นบ้านมะขามเจอกับบุรีรัมย์
ร้านบี
ศูนย์หนึ่ง
เอ็ม เจ Sport นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องบอลโอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่งยังไง ลูกนี้ลากเข้ามา โอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่โดนนะครับเป็นตะกร้อนะครับที่พัดกับเน็ตนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ มาดูเจ้าหนึ่งเสิร์ฟตัดสายมาเอาเจ้าบอลเปิดได้นะครับลูกนี้ต้องไม่เหลือแน่นอนว่าแล้วนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ก็ต้องคงต้องเป็นตามระเบียบนะครับ
ความแข็ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟน้องบอลบ้านบักขามลูกนี้ตัดขวาไปอีกแล้วเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ลากเข้ามา โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เจ้าหนึ่งลากมาเตะนะครับโอ้นึกว่าจะลากมาตีหัว
ผู้ท้าชิงในเหลี่ยมนี้
เกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งนะครับจะเสิร์ฟยังไงนะครับ อื
เปลี่ยนส่ง
ม
หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับมาดูเกมเสิร์ฟน้องบอลนะโมโหตัดซ้ายไปเอาเจ้าหนึ่งยังได้นะครับลูกนี้ลากทำเอง เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
หนึ่งต่อศูนย์ครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งโอ้โหตัดขวามาเอาเจ้าบอลได้นะครับมาดูลูกทำของน้องบอลบ้านมะขามเรียบร้อยนะครับนี่คือความเด็ดขาดของเขานะครับ
เปลี่ยนส่ง หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับน้องบอลจะเสิร์ฟยังไงนะครับถึงจะเป็นแต้มลูกนี้โอ้โหตัดสายไปเอาเจ้าหนึ่ง ยังไงลูกนี้ละเตะเองเรียบร้อยโอ้โห หนึ่งต่อศูนย์ครับมาดูโอ้โหเจ้าบอลเปิด ลากเข้าไปลูกนี้ยังไง โอ้โหตามได้นะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ มาดูบอลน้อยบ้านมะขามจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหปั่นขวาไป เจ้าหนึ่งยังได้ลูกนี้เตะ ดูกันต่อนะครับเจ้าหนึ่งจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดสายมาเอาเจ้าบอลเปิดนิ่มๆเลยลูกนี้ เรียบร้อยนะครับโอ้โหโดดกระทืบนะครับสูงมากนะครับลูกโดดนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟน้องบอลจะทำแต้มได้หรือเปล่าเอาเจ้าหนึ่งเปิดได้ยังไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
เอฟ ซี พี่หนึ่งครับขอบคุณครับนะครับคุณอัตพล
ออก
หรือเปล่าอัตพลนะครับ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับมาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยครับจะเสิร์ฟยังไงถึงจะเป็นแต้มตัดสายอีกแล้วเอาหนึ่ง ยังไงหนึ่ง โอ้โหสุดยอดนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งตัดขวาออกนะครับลูกนี้ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับสกอร์นะครับยังไม่ไปไหนนะครับเจ้าหนึ่งลากมา โอ้ พลาดแล้วนะครับเจ้าหนึ่งนะครับ หนึ่งเท่ากันครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยโอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้เตะหรือเปล่า โอ้โหเกือบโดนเกี่ยวครับ หนึ่งเท่ากันครับ มาดูเจ้าหนึ่งบางเลนโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หนึ่งเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟน้องบอลบ้านมะขามลูกเสิร์ฟออกนะครับ
เปลี่ยนทรงหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่ากันครับ เอาหนึ่งยังไงเนี่ยว่ามาโอ้โหล้นทำโทษหรือเปล่าเจ้าหนึ่ง โอ้ เอายังโย โอ้โห เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับ ความสุดยอดนะครับโอ้ สุดจริงๆนะครับ หนึ่งเท่ากันครับมาดูน้องบอลจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่ง ยังไงลูกนี้ เรียบร้อย โอ้โหเจ้าหนึ่งก็เตะได้นะครับ แต่การเตะหนึ่งนะครับดูแล้วเป็นขัดขัดนะยังไม่แข็งแรงเหมือนหัวนะครับ เจ้าหนึ่งนี่หัวอาชีพเลย
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่ากันครับ มาดูช็อตนี้นะครับของบอลน้อยโอ้โหเปิดสายนิ่งมากลูกนี้เรียบร้อยไม่เหลือนะครับ โอ้ หนึ่งโอ้โหตัดขวามาเอ้าหลุดจนได้นะครับเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นแต้มของบอลน้อยนะครับลูกนี้
หนึ่ง
สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบสอง user นะครับ เจ้าบอลน้อยเอ้ยเจ้าหนึ่งตัดสายมาเจ้าบอลน้อยเปิดนิ่งเลยลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหเอกลักษณ์ท่าเตะนะครับโอ้ย เหมือนขึ้นไป slow กลางอากาศนะครับ ลูกเตะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด user นะครับฝากกดแชร์ด้วยครับ โอ้โห เอฟ ซี บอลน้อยนะครับ เอฟ ซี เจ้าหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทั้งสอง
สอง
ทีมนะครับ โอ้โหบอลสดกว่าครับเหลืออีกกี่คู่ครับคู่ต่อไปนี่เป็นเอโดม เก่งบ้านมะขามกับพี่ยันหรือเปล่าเก่งบ้านมะนกกล้องกับพี่เซอร์แวนกับเตยไง ชนะกันไปแล้วนะครับ
ออกเปลี่ยนทรงครับ
คู่เอกนะครับชมกันต่อนะครับสองต่อหนึ่งครับมาชม
สอง
ลูกเสิร์ฟบอลน้อยโอ้โหตัดมาเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้เตะหรือเปล่า โอ้โห ความเด็ดขาดมีเยอะนะครับเจ้าหนึ่ง หนึ่งต่อสองครับ เจ้าหนึ่งตัดซ้ายมาเอาเจ้าบอลไม่หลุดนะครับอยู่นิ่งเลยลูกนี้ กระทืบนะครับ โอ้โหง่ายๆเลยน้องบอลนะครับ
หนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหตัดปัญญอดไปเอาหนึ่งยังไงลูกนี้ กระทืบเอาโดนเกี่ยว เรียบร้อยนะครับ เป็นแต้มของบอลน้อยนะครับโอ้โห ปักกองเกี่ยวต่อหนึ่งครับ เพจอย่างน้อยๆอย่างผมนะก็อยากขึ้นไปเป็นเพจใหญ่เหมือนกันวันนี้มา ชมทั้งสอง โอ้ยหนึ่งต่อสามครับ อือเจ้าหนึ่งเสิร์ฟออกเลยนะครับ ต่อหนึ่งนะครับ ยังไงลูกนี้เสิร์ฟตัดซ้ายไปเอาเจ้าหนึ่งโอ้โหลูกออกนะครับ หนึ่งต่อสามครับ มาดูบอลน้อยโอ้โห รับได้ลูกนี้ยังไงเรียบร้อยไม่เหลือนะครับเพราะว่าวงเตะได้หมดนะครับ สามต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่ง ลากมาลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งต่อสามครับ โมโหตัดขวามาเอาเจ้าบอลหนึ่งยังไงลูกนี้เรียบร้อยไม่เหลือนะครับ สามต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยบ้างอือหือตัดไปเอาเจ้าหนึ่ง ยังไง โอ้ยไม่ข้ามนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับผม มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าบอลโอ้โหตัดขวาไปเอายังอยู่ ยังไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งต่อสี่ครับ มาดูตัดซ้ายมาอีกแล้วเอ้าน้องบอลหนึ่งโอ้โหเปิดซ้ายนี่ยังกับขวาเลย
เปลี่ยนส่ง
คือซ้ายสี่ต่อหนึ่งครับ มาดูเกมเสิร์ฟ น้องบอลโอ้โหตัดขวาอีกแล้วเอายังอยู่นะครับ เจ้าหนึ่งว่ายังไงโอ้ ห้าต่อหนึ่งครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า user สวัสดีครับโอ้โหยังไงเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ลากมา เอ๋เอาโดนเกี่ยวโอ้โหยืนเกี่ยวดื้อๆนะครับ ไปด้วยนะครับมาดู โอ้โหตัดยอดมาเรียบร้อยนะครับ โอ้แถวใครนะครับ อืมตัดสายมาเอาเจ้าหนึ่งเอ้ยเจ้าบอลหนึ่งลากไป เรียบร้อย โอ้โห อือหือหยอดมาเอาหนึ่งยังไงหนึ่งหนึ่งยังไงหนึ่ง โอ้โหเตะหายนะครับลูกนี้เจ้าหนึ่งครับหนึ่งร้อยแปดเตะแกไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับก็ดูแล้วนะครับ น้องบอลนี่เตะอาชีพกว่านี่เห็นไหมมีทุกท่าเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้ถึงไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ โอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกัน
ห้าสอง
แต่เจ้าหนึ่งไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ โอ้โหตัดขวาไปเอาเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยเหมือนกัน ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับในครั้งนี้มาดูเจ้าบอลน้อยก่อนนะครับลูกนี้ ยังได้นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อสองครับสกอร์ตอนนี้ อือหือยังไงเจ้าหนึ่ง ลากเข้ามาลูกนี้ กระทืบโอ้โหลูกเหยียบนะ
เป็นส่ง
ลูกเหยียบโดยหัวครับเอโดมนะครับ
ห้า
ผู้สุดท้ายในรายการนะครับ
ออกครับ
ลูกออกนะครับ น้อง เดี๋ยวลงนี้
ห้า สอง
โอ้ไม่เป็นไรครับได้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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหตัดปั่นซ้ายนะครับเจ้าหนึ่งยังทันลูกนี้ยังไง เรียบร้อยนะครับโอ้โห
เป็นส่ง
อือหือยังไงหนึ่ง บอลน้อยยังไงเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหแต่สองครับ มาดูเจ้าบอลน้อยเอ้ายังไงเอ้าเจ้าหนึ่ง หนึ่งให้คำตอบ โอ้โหสองต่อห้าครับ ขึ้นบอลน้อยบ้านบะขามครับขอบคุณครับนะครับขอหนึ่งแชร์นะครับจากเด็กน้อยคนนั้นเรียบร้อยนะครับ ดอน เอส เอ็น บี
สองห้า
สองต่อห้าครับ โมโหเจ้าบอลยังไงลูกนี้ลากเข้าไปลูกนี้กระทืบ แน่นอนเอาโดนเกี่ยวนะครับเจ้าหนึ่ง โอ้โหยังเกี่ยวติดนะครับโอ้โหหลังเท้าซ้าย กระทืบ
เป็นส่ง
โอ้นี่คือความโอ้ผิวไหวของเขานะครับน้องบอลน้อยนะครับโอ้โหโชว์ โชว์ฝีมือให้เหนือกว่าไปเลยนะครับ ใครอยากได้ inbox ไปเลยมาชมกันต่อลูกออกนะครับ
ออก
สองต่อห้าครับ
เป็นส่ง
ต่อสองนะครับยังอยู่เจ้าหนึ่งยังไงให้คำตอบหรือเปล่า เรียบร้อย
เป็นส่งสองห้า
ยังไงลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ห้าต่อสองครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าบอลนะครับทำแต้มหรือเปล่าเอ้า ยังอยู่ลูกนี้เจ้าหนึ่งโอ้โห
แก้แต้ม
เจ้าหนึ่งพลาดเองนะครับ มาดูเจ้าบอลเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเอ้าเจ้าหนึ่งยังไงให้คำตอบ ออกนะครับ โอ้โห ลูกนี้
ลูกนี้สอง
เจ็ดต่อสองครับ อืมเสิร์ฟตัดมาเอาหนึ่ง โอ้โหลูกออกนะ
ออกสอง แก้แต้ม
แปดต่อสองครับ มาดูเจ้าบอลเสิร์ฟตัดซ้ายออกนะครับลูกนี้
ออก
แปด สอง นะครับสกอร์ห่างอยู่ที่ แปดต่อสองนะครับลูกนี้ยังไงเจ้าหนึ่งปาดเอาโดนเกี่ยวนะครับ ยังไงลูกนี้ ขอบคุณครับพี่ ของรับออกแบบเสื้อกีฬาลายตะกร้อนะครับเอามาดูกันต่อยังไงหนึ่งสองสามแล้วไงเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ต่อสองครับมาดูกันต่อนะครับเจ้าบอลยังไงหนึ่ง ให้คำตอบยังไงลูกนี้ โอ้โหเจ้าหนึ่งมาแนวเด็ดขาดนะครับ สองต่อแปดครับโอ้โหเจ้าหนึ่งตัดขวาไปเจ้าบอลไม่หลุดเลยนะครับลูกนี้ยังไง เรียบร้อยนะครับ มีแค่สองข้อนะครับมาดูเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ ลากเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหสองต่อแปดนะครับมาดูเจ้าหนึ่งโอ้โหไม่ข้ามนะครับเหมือนเดิมนะครับ มาชมอืลูกเสิร์ฟบอลน้อยเอาตัดสายมาเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ
สองแปด
นะครับคุณเอนะครับก็ ทวน คำถามอีกทีนะนะครับที่จากสปปลาวนะครับขอหนึ่งแชร์เด้อนะครับ ประเทศลาวนะครับขอแชร์หนึ่งนะครับเอาโดนเกี่ยวนะครับลูกนี้ยังไงเจ้าหนึ่ง เรียบร้อยนะครับเอาแล้วนะครับ มีเกมเกี่ยวมาแล้วนะครับ สามต่อแปดครับเจ้าหนึ่งยังไงเอาออกนะครับ แปดต่อสามครับ เจ้าบอลจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหปั่นขวามาลูกออกนะครับแปดครับ อือ
ดี
ลูกดีนะครับ สี่ต่อแปดนะครับ อือยังไงเจ้าบอลยังไงลูกนี้ เรียบร้อยนี่คือความเด็ดขาดของเขานะครับลูกขา อือหือยังไงหนึ่งหนึ่งให้คำตอบยังไงหนึ่งโอ้เรียบร้อย สี่ต่อแปดนะครับโอ้โหตาใสอีกแล้วเอ้าน้องบอลยังไงยังไงเอ้าหล่นมาต่อหนึ่งต้องทำโทษลูกนี้ ยังไง โอ้ยเป็นแต้มอีกแล้ว นะครับ มาชมกันต่อยังไงโอ้โห เอ็ดอีกแล้ว โอ้โห หกต่อแปดครับ มาดูเจ้าหนึ่งตักขวาอีกแล้วเอ้าน้องบอลยังไงโอ้โหทันเฉยลูกนี้ ไม่เหลือนะครับแบบนี้นะครับ แปดต่อหกครับมาดูเกมเสิร์ฟน้องบอลนะครับจะให้คำตอบหรือไม่นะโอ้โห อยากจะเอาหัวเด็ดคืนนะครับแต่ไม่ข้ามนะครับหกต่อแปดนะครับมาดูเกมเสิร์ฟโอ้โหตัดขวาอีกแล้วยังไง บอลน้อยให้คำตอบอยู่แล้วลูกนี้ไม่เหลือนะครับ นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ที่เสือแว่นไปนะครับ
แปด
หกต่อแปดครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งโอ้โหตัดซ้ายไปเอาน้องบอลยังไงยังอยู่นะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วครับครับ บอลน้อยยังไงโอ้โหยังอยู่นะครับเจ้าหนึ่งลากเองกระทืบ เรียบร้อย แปดครับ โอ้โห ทันหัวเน็ตยังอยู่นะครับ ยังไงเจ้าบอลโอ้โหเรียบร้อยนะครับลูกนี้นะครับ มาดูเอายังบอลน้อยตัดสายเอาเจ้าหนึ่ง ยังไงเจ้าหนึ่งเตะหรือเปล่า โอ้โหเจ้าหนึ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับโอ้โหเริ่มมีความมั่นใจกลับมาแล้วมีรอยยิ้มนะครับ หกต่อแปดครับ ยังไงลูกนี้ตัดขวาไปเอายังไงหลุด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 กลับมาได้หรือเปล่า โอ้ไม่โดนนะครับ เจ็ดต่อแปดนะครับโอ้โหตัดสายไปเอาเจ้าบอลเปิดได้นะครับยังไงลูกนี้ โอ้โห ถึงจะยกไกลนะครับแต่ก็ยังแก้ไขได้ดีนะครับ แปดต่อเจ็ดแล้วนะครับ
ความมุ่งมั่นนะ
ยังไงลูกนี้เจ้าหนึ่ง ลากเข้าไปกระทืบ เจ็ดต่อแปดนะครับ
ขยับกล้องให้ผมหน่อยครับขยับกล้องหน่อยครับ
อ่ายังไงเอาเจ้าบอลเปิดเอาโหยังเตะได้นะครับ โอ้โหมุมแคบๆนะครับ
โอ้นะ
เกมสิบสามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับยังไงลูกนี้เรียบร้อยเจ้าหนึ่งนะครับ กลับมาล็อกเจ็ดต่อแปดครับลูกนี้ยังไงเอายังไงเจ้าบอลได้นะครับลูกนี้เรียบร้อยไม่เหลือนะครับ
ครับกลัวเพจผมถูกบล็อกนะครับ
มาดู อือเกมเสิร์ฟของเจ้าบอลไม่ข้ามนะครับ สวัสดีครับ
เจ็ดต่อแปดนะครับบอลนะ
อือตัดซ้ายไปเอาเจ้าบอลได้ยังได้นะครับลูกนี้
โอ้นะน้องหนึ่งเสิร์ฟทันหัวเน็ตไปบอลน้อยยังทันอยู่ไหลเข้ามาเตะ
เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับ น้องบอลจะเสิร์ฟยังไงโอ้โหตัดขวามาออกนะครับ
เจ็ดน้อยเสิร์ฟออก
มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าหนึ่งนะครับยังไงลูกนี้โอ้โหตัดซ้ายยังไง
เจ็ดต่อแปดนะครับ เสิร์ฟจังหวะนี้หน้าซ้ายนะครับบอลน้อยนะครับไหลเข้ามานะครับ
ลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ แปดต่อเจ็ดครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าบอลน้อยลูกนี้ยังไงเอาหนึ่ง
น้องบอลนะเสิร์ฟ มาหน้าซ้ายนะ รับหนึ่งสองไหลเข้าไปหัวเน็ต
ลูกนี้เตะหรือเปล่า หายนะครับลูกนี้ เกมเตะเกมเสิร์ฟมานะครับ
คอมเมนต์ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเกม
ก็มาชมกันต่อนะครับสำหรับบอลน้อยตัดขวามาออกอีกแล้วนะครับ
เสิร์ฟหนึ่งบางเลนะเสิร์ฟไปหน้าซ้ายบอลน้อยรับซ้ายยกขวาเข้ามา
มาดูเจ็ดต่อแปดแล้วนะครับ ยังไงเจ้าบอลให้คำตอบได้หรือไม่
ตะกร้อนะครับนี่นะครับนักเตะ
เรียบร้อยนะครับ แปดต่อเจ็ดครับมาดูกันต่อนะครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ บอลน้อยได้เสิร์ฟนะครับ
ลูกนี้ยังไงบอลน้อยออก เจ็ดต่อแปดครับ
ต่อแปดนะครับ น้องหนึ่งนะครับตัดหน้าขวา
อือหือยังไงเจ้าบอลให้คำตอบ
บอลน้อยไหลมาหันหลังให้
เอาเกือบโดนเกี่ยวนะครับ แปดต่อเจ็ดนะครับ
ต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้าย
อือหือตัดสายมาเอาเจ้าหนึ่งยังไง
น้องหนึ่งนะไหลเข้าไปจังหวะนี้
ลากเข้าไปลูกนี้ เตะเรียบร้อย มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าหนึ่งนะครับตัดขวาไปเอายังไง บอลน้อยลากเล่นเองเรียบร้อยนะครับโอ้ยาวหน่อยนะครับ
ได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟหน้าขวามาหนึ่งบางช้าง
โอ้โหตัดขวามาเอายังไงหนึ่งให้คำตอบหรือไม่
ไหลเข้าไป
เรียบร้อยนะครับ
นี่นะ
ต่อแปดนะครับสกอร์ตอนนี้เจ็ดต่อแปดโอ้โหเสิร์ฟไปเอาเจ้าบอลว่ายังไงแล้วนี้
กลับเลยนะครับเจ็ดต่อแปดนะหนึ่งบางชันไล่หน้าขวา บอลน้อยนะครับไหลเข้ามาหน้าเน็ตโอ้โห
เรียบร้อยนะครับ
นะแปดต่อเจ็ดนะครับกลางเกมนะครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ เจ้าบอลจะให้คำตอบหรือไม่สำหรับลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหตัดสายมาเอาเจ้าหนึ่งยังได้นะครับ
ยังแค่แต้มเดียวบอลน้อยบ้านบะขาวนะเสิร์ฟได้หน้าซ้าย หนึ่งบางชันรับหนึ่งสองไหลเข้าไป
โอ้โหลูกนี้ โอ
เตะโโอ้โห
้ โอ้โหลูกเตะลูกนี้นะครับสุดยอดนะครับ
นะครับ ให้เป็นรองแล้วนะตอนนี้นะเจ็ดต่อแปดนะครับ
เจ็ดต่อแปดครับ ยังไงลูกนี้โอ้โห
เสิร์ฟไล่เส้นไป
ออกนะครับ
จังหวะนี้ออกแต้มแปดต่อเจ็ดนะครับ
แปดต่อเจ็ดครับ จับบอลนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับยังไงนะครับเจ้าหนึ่งให้คำตอบหรือไม่ลูกนี้ยังไง
บอลน้อยนะเสิร์ฟไล่หน้าขวาน้องหนึ่งนะครับยกไหลเข้าไป
ออกนะครับ
โอ้เตะออกไปเองนะครับน้องหนึ่ง
โอ้โหเตะออกเยอะเลย
แล้วนะเสิร์ฟแรกของตัวเองนะครับ
เก้าต่อเจ็ดนะครับ
อาชาพยายามไป
ยังไงลูกนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหหนึ่งเขียนเองอีกแล้ว
โอ้ สิบต่อเจ็ดนะครับบอลนะตัดมาหน้าขวา
อือหือยังไงเจ้าหนึ่ง
ไหลเข้าไป
ลากเข้าไปเรียบร้อยนะครับเออถ้าแบบนี้เจ็ดต่อสิบครับ
นะครับ
อือหือตัดขวาไปเอายังอยู่หรือเปล่า
เสิร์ฟหน้าขวานะบอลน้อยนะจังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองไหลเข้ามา
นี่ยังไง
กระโดดปาด
เรียบร้ อยนะครับ
นะครับ
ลูกดีครับ
ต่อเจ็ดนะครับ
จะพอคู่นี้ไหมนะครับอีเหลืออีกเครื่องหนึ่งอยู่ไฮไลท์ของคู่ของเจ้าเก่งนะครับ
เสิร์ฟมาหน้าขวานะครับ หนึ่งนะไหลเข้าไป
ยังไงเจ้าหนึ่งเรียบร้อยนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับ
เจ็ดต่อสิบนะครับเสิร์ฟไล่เส้นไปเข้าหน้าซ้ายบอลน้อยนะไหลเข้ามานะครับ
ลูกนี้ยังไงโอ้โหสับสายยังอยู่เจ้าบอลน้อยให้คำตอบเรียบร้อย
ห้า
สิบต่อเจ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟบอลน้อยบ้างนะครับ
เจ็ดนะครับบอลน้อยนะไล่หน้าซ้ายหนึ่งบางเลนนะไหลเข้าไปจังหวะนี้นะ
จะทำแต้มได้หรือเปล่าลูกนี้เอาเจ้าหนึ่งได้นะครับลูกนี้เรียบร้อย ไม่เหลือนะครับ
ต่อสิบนะครับ
เจ็ดต่อสิบครับ
หนึ่งนะเสิร์ฟทัดหน้าซ้ายบอลน้อยยังนิ่งอยู่ไหลเข้ามา
อือหือยังไง โอ้โหเรียบร้อยนะครับสำหรับบอลน้อยนะครับลูกนี้เตะหายครับ ครับ
นะครับบอลนะตัดหน้าขวามา หนึ่งไหลเข้าไปทันไหม
ยังไงลูกนี้เจ้าหนึ่งโอ้ พลาดเองนะครับเจ้าหนึ่งนะครับ
แต้มอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับฝั่งทางด้านของเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เป็นแต้มนะเป็นต่อเจ็ดครับ
ฝั่งทางบอลน้อยนะเสิร์ฟตัดมาหน้าขวา
ยังไงบอลน้อยลูกนี้เอาหนึ่งสองผมจะเหี่ยว
ชันไหลเข้าไปจ่อหัวเน้นนะครับเรียบร้อยนะครับอันนะเสิร์ฟไปบอลน้อยเปิดหัวไหลเข้ามาลูกขวา
มาที่นี่
ลูกปาด ออกนำมาเม็ดเดียวตั้งแต่ต้นเกมนะแล้วก็เป็นรองตลอดนะครับสิบเอ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งเมืองชันนะครับยังอยู่นะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมาหน้าขวาบอลน้อยยกไปนี่นะนักเตะร้อยดีแดงเอ้าติดเจียวข้ามไปยกยังลุกขึ้นได้นะครับ โอ้ได้ยกล่องอยู่นะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับบอลน้อยนะเสิร์ฟปั่นมาหน้าขวาก็ ไปสิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มนะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้ายนะน้องหนึ่งนะไหลเข้าไปจังหวะนี้นะ ได้เสิร์ฟนะครับ
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับมาชมกันต่อนะครับ
ตัดหน้าซ้าย
ยังไงเจ้าบอลน้อยเรียบร้อยนะครับ
นะยัง
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
จะเสิร์ฟยังไงถึงจะเป็นแต้มนะครับเอาเจ้าหนึ่ง
บอลน้อยนะครับตัดมาหน้าขวานะครับ หนึ่งชันไหลไป
ยังไงลูกนี้
จังหวะนี้
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมไม่อวยอยู่แล้วนะครับ หนึ่งยังไงเจ้าบอลน้อยลากเข้ามาลูกนี้
ทางด้านน้องกี้ ยืนคู่กับโดม
โอ้โหเรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับโอ้โห
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับบอลน้อยนะเสิร์ฟหน้าซ้ายชูดไปเท้าอยู่ไหม
ไม่เห็นมุมนะครับต้องขออภัย เอายังอยู่นะครับ เจ้าหนึ่งกลับมาได้ลูกนี้
ไหลเข้ามาน้องหนึ่ง
โอ้โหปาดออกเองนะครับเอา เจ้าหนึ่งนะครับ
บอลน้อยที่
เอาแล้วนะครับ
ซ้าย
ขึ้นแท่นแล้วนะครับสำหรับเจ้าบอลน้อยนะครับ
นี้นะครับ ต่อเจ็ดนะครับ
เสื้อลายตะกร้อนะครับสนใจสกิดไปเลย
ตัดหน้าซ้ายอีกแล้ว
โอ้โหลูกออกนะครับ
โอ้โหครับ
พบ กับเอ
เสิร์ฟไป
ปาโดมนะครับ
ออก
ลูกออกนะครับโอ้โหเจ้าบอลนะครับ สิบสองต่อเจ็ดครับ
สองต่อเจ็ดเมตรเดียวเกม
เจ้าบอลจะให้คำตอบหรือไม่ Happy Birthday to you หรือเปล่าเอ้าเจ้าหนึ่งยังไงลูกนี้ยังอยู่ลูกนี้
ไหลเข้าไปเตะ
เรียบร้อยนะครับ
ไม่ยอมนะครับ
เจ็ดต่อสิบสองครับ
เจ็ดต่อสองนะครับ
มาดูเจ้า
หนึ่งนะครับเสิร์ฟไป
เสิร์ฟตัดขวาไปเอายังไงเจ้าบอลให้คำตอบหรือไม่ โอ้โห
กับ
สิบสองเจ็ด
พี่โดมนะครับ ในกับฝั่งทางขอนแก่นนะครับเก่งบ้านบะขามนะครับ จะคู่กับยันนะครับ นี่แหละ
ต่ำกว่าบอลน้อยอยู่นิดนึงนะครับแปลคำฟรีนะครับ
ตอนรับทุกท่านด้วยนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์เข้ามานะครับตัดยอดกันดีแต่ว่าบอลน้อย
โอ้โหยังไงลูกนี้เจ้าบอลน้อยขาพิสดารหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย
โอ้
สิบสองต่อเจ็ดนะครับ
สิบสองต่อเจ็ดนะเม็ดเดียวเกมนะโยงหลังมาอีกครั้งหนึ่งนะไหลเข้าไป
โอ้โหโยงหลังมา ยังไงลูกนี้
โอ้เกือบไม่ข้ามนะครับ
อืม เจ้าหนึ่งนะครับเกือบ
นี่เนตลงนะครับ
ต่อนะครับเจ็ดต่อสิบสองครับ
สุภาพวงนะครับ
ยังไง เจ้าเจ้าบอลให้คำตอบหรือไม่ลูกนี้
น้อยนะไหลเข้ามา
อือหือก็เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ
มาเนตลงต่อเจ็ดนะครับเซตหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดลงไหม
สองต่อเจ็ดครับ อือตัดสายอีกแล้วอ้าวเจ้าหนึ่งยังได้ลูกนี้เรียบร้อย
ขึ้นได้ไหลเข้าไปนะครับยังไม่ยอมนะสำหรับน้องหนึ่งนะครับเจ็ดต่อสิบสองนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
หนึ่งนะครับเสิร์ฟไล่หน้าขวา
อือหือยังไงเอาเจ้าบอลหนึ่งสองลูกนี้
บอลน้อยนะไหลเข้ามานะครับ
กระทืบนะครับ
เกมทำที่หลากหลาย
เรียบร้อยนะครับสองต่อเจ็ดนะครับ
เกมนะครับ บอลน้อยนะเสิร์ฟหน้ากลางหน้าซ้าย
อือหือยังไงยังอยู่เจ้าหนึ่ง
หนึ่งอยู่ไหมยังอยู่นะยังไม่เกม
โอ้โหเจ้าหนึ่งไม่ปล่อยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
หลังจากไล่พี่เข้ามาให้คือความหวังนะครับ
มาดูเกมเสิร์ฟว่าเจ้าหนึ่งเจ้าบอลยังได้ลูกนี้ยังไง
เจ็ดต่อสองนะครับบอลน้อยนะครับ
โอ้โห ลูกเตะนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ
ปาดนะบางทีก็กระโดดปาดบางทีก็กระโดดปาดนะครับจะล็อกก็ล็อกนานนะครับ
สิบสองต่อเจ็ดครับมาดู
สิบสองเจ็ดนะครับล็อกไหมเข้าหน้าขวานะครับหนึ่งไหลเข้าไปนะครับ
เกมเสิร์ฟเอายังไงเจ้าหนึ่ง ตรงนี้ อือหือเอา โอ้โห โดนเกี่ยวนะครับจบเลยนะครับ
เกมการแข่งขันนะครับ
สรุปผลการแข่งขันนะครับเป็นบอลน้อยนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ
นะเพราะว่าหนึ่งวันจันทร์เตะไป โดนนะโดนขานะกับสองฝั่งไม่ผ่านนะครับ ส่วนไอ้ผู้เกี่ยวผ่านนะเพราะว่าตะกร้อเดียวแพ้ก็เกี่ยวผ่านนะครับ
โอ้โหความสุดยอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ
จะเป็นฝั่งการบอลนะครับเอาชนะ ไปได้
คู่ต่อไปนะเป็นเก่งนะครับ